โว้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 
ห้ามนู่นห้ามนี่ไม่มีหยุดข้อห้ามของฉันมันสุดๆบอกให้รู้เอามาช่วยร้องหน่อยเร็ว
เป็นแฟนกับฉัน
กด
กางเกงฉันก็คือห้ามหลุดกางเกงฉันกำลังจะหลุดโกรธมากเลยถ้า
เธอมาทิ้งฉันไม่ใช่ถังขยะฉันไม่ใช่ถังขยะแล้วข้อที่สามก็ยังห้ามทิ้งยังข้อเก้าก็ยังห้ามทิ้งไม่ได้แกล้งเธอพูดจริงๆฉันไม่ได้แกล้งหรอกฉันไม่ใช่ฉันจะมาหลอกเธอได้ไง สงสารคุณดูมากเลยครับ
เธอเนาะเซ็นเซอร์ฉันหน่อยนะถ้าอะไรมันออกไปอะเดี๋ยวมา
ถ้าเธอยอมได้ก็โอแต่เธอโมโหไม่ได้จะเป็นอะไรก็แค่ยอมกันสักหน่อย
ไม่ได้พูดได้ลอยให้เธอต้องกลัวหรือถ้าเธอไม่ชัวร์ก็เชิญ ข้อห้ามของฉันเต็มไปหมดรู้ไหมว่าฉันกางเกงมันหลวมที่สุด
เห็นแล้วเห็นแล้ว
โว้โว้โว้
ห้ามนู่นห้ามนี้ไม่มีหยุดข้อห้ามของฉันมันสุดสุดบอกให้รู้เอามาช่วยร้องอีกรอบ แฟนกับฉันกฎข้อแรกก็คือห้ามทิ้งข้อที่สองก็คือห้ามทิ้ง ถ้าเธอมาทิ้งฉันไม่ใช่ถังขยะฉันไม่ใช่ถังขยะแล้วข้อที่สามก็ยังห้ามทิ้ง
เป็นกูทิ้งนะ
ก็ยังห้ามทิ้ง ได้เนี่ยพูดจริงๆฉันไม่ได้แกล้งหรอกฉันไม่ใช่ผีที่มาหลอกเธอได้ไง
คือเพชรไม่ได้หลอกใคร เพชรหลอกตัวเองอยู่ถูกไหมถูกไหม บอกให้เป็นแมนๆอ่ะเป็นได้ไม่นานแหละอ่ะอย่างนั้น happy มีเพื่อนสาว ข้อห้ามของฉันเต็มไปหมดรู้ไหมว่าฉันนั้นมันโหดร้ายที่สุดโว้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 
ห้ามนู่นห้ามนี้ไม่มีหยุดข้อห้ามของฉันมันสุดๆบอกให้รู้เอามา
ในรอบนี้แรงๆเลยนะ
โอเค เป็นแฟนกับฉัน
กด
ข้อแรกก็คือห้ามทิ้งข้อที่สองก็ยังห้ามทิ้ง
แต่แต่แต่
ฉันไม่ใช่ถังขยะฉันไม่ใช่ถังขยะ
แล้วข้อที่สามก็ยังห้ามทิ้ง
ยังข้อเก้าก็ยังห้ามทิ้งไม่ได้แกล้งเนี่ยพูดจริงๆฉันไม่ได้แกล้งหรอกฉันไม่ใช่ผีจะมาหลอกเธอได้ไง
อันนี้มันโชว์อะไรกันคะ สไตลิสต์คะ ช่วยดิฉันด้วยค่ะ แอะ
ขอบคุณครับ
เออเจ๊ มันเป็นโชว์ที่เละๆเทะๆอีกโชว์หนึ่งอะเนาะถูกไหม
อยู่กับปิงปองมักเป็นแบบนี้ไม่ใช่เลยมันดีมันดี
เนาะ
ฮะเหนื่อยไหมเหนื่อยหรือเปล่า
ก็เหนื่อยแต่ว่าก็มีความระแวงว่าคนจะเห็นของรับถูกไหม
อ่าดีแล้วเพชรก็เป็นห่วงทุกคนมากเลยนะครับ
คนจะได้รู้ไงว่าเราอะซ้อมหนักจริงๆถูกไหม
อ่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับเกงหลุดอ่ะ
เอาก็ซ้อมจนผอมถูกไหมเอวบางลง
อ๋อเออพูดดีเออจริง
เห็นไหมล่ะ
ตอนนี้
สมคมแอนตี้ก็มีพลาสติกให้กำลังใจดิฉันอยู่นะคะ
อ่าฮะ
เฮ้อ
โอเคเดี๋ยวเธอจะต้องมีเพลงเดี่ยวของเธออีกหนึ่งเพลงนะ
เพชรคะฉันบอกเลยว่าฉันมาครั้งนี้ฉันไม่ได้มาเล่นๆฉันมาทำเกงหลุดตูด
เหรอเธอมา อันนั้นมันเกินไปไม่เอาเราเราต้อง safe safe เดี๋ยวโดนผู้ใหญ่เขาว่ามาเราอนาจารไม่ได้นะปิงปอง
เออไม่เอาไม่เอาไม่เอา เนาะ เอาอย่างนี้คือมันเป็นโชว์ที่แบบว่า
อ่า
exclusive โชว์เดี่ยวเพราะฉะนั้นอ่ะการที่เพชรมันเป็นแขกรับเชิญเนี่ย
ครับ
มันทำให้โชว์ของปิงปองนั้นดีขึ้น
โอ้ขอบคุณ
อันนั้นขอบคุณเสียงขอเสียงตบมือให้น้องเพชรเลยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับปิงปองสู้ๆครับ
ได้เธอเข้าไปเดี๋ยวฉันจะบริหารกางเกงของฉันเอง